ราภิรมย์ครับ
มายุราภิรมย์ก็ มายุรานี่นกยูงใช่ไหมคะ <laughs> นกยูงเริงระบำนะคะก็คงจะเป็นเพลงสนุกสนานโอ้มี แฟนคลับ FC มาอยู่ก็ด้านหน้าเลยนะคะค่ะขอเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
ว่างก็ เดี๋ยวหมอ
ออนไลน์แล้ว
มาแล้วลูก
8แล้วเหรอ ยังนึกว่าเด็กอยู่เลยนะเอานาย
นายสิท
สิทธา
ธาธีรสารแล้วก็
ธีรสาร สุธิดา
สุธิดาเขาเล่นสองเพลงนะ Have Yourself กับ
โอ้
Last Christmas
งั้นเดี๋ยว
เอางี้นะน้องเจนน้อง
หนู ประกาศเลยว่าเพลงอะไรก่อนเดี๋ยวอาจารย์เราจะให้ฟังเสียงแล้วก็ประกาศชื่อเพลงแล้วก็เล่นเลยดีไหมคะ
จะเอาหนึ่งหรือสองเอาทีละหนึ่ง
เอา
เอาทีละเอาสองพร้อมกันหรือทีละหนึ่ง
ทีละหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วแต่ให้น้องเขาแบบว่าให้ไปทีน้องเขาเลย
ทีละหนึ่งนะ
เขารู้อะ เดี๋ยวอยู่นั่นไงอยู่พูดเลย อย่า เด็กหน่อยค่ะให้น้องเขาแบบว่า เขาตามไปแล้วก็เป็น รถติด รถมาเลยที
ค่ะเป็นไงคะเพราะไหมคะ เดี๋ยวเราถ้าเผื่อชอบนะคะเดี๋ยวอาจารย์โมบอกจะขึ้นไปเล่นข้างบนอีก2รอบเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวติดตามอาจารย์โมด้านบนได้เลยค่ะส่วนในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการ เดี่ยวอะคูเลเล่นะคะแล้วก็เปียโนแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะคะจากน้องสิทธาธีรสารและน้องสุธิดาธีรสารนะคะส่วนจะเป็นเพลงอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงน้องเขาจะมาประกาศให้ทุกท่านทราบเองว่าเป็นเพลงอะไรเล่นยังไง แล้วก็น้องพร้อมหรือยังคะ มาเลยคนก็อยากรู้ว่า น้องร้องเพลงอะไรเดี๋ยวเขาเซ็ตค่ะโอเคค่ะ